ทำกันทั้งปีอ่ะแบ่งกำไรกันมาแล้วเหลือ หกพัน อ่ะอันนั้นเรื่องจริงนะเว้ย
ปีแรกใช่ไหมพี่
คือแม่งมาโชว์ผมเลยเพราะว่าปีแรกเนี่ยมาถึงปุ๊บลงลงปลูกผักปลูกผักซื้อคูโบต้ายกดินยกแปลงขึ้นมาขุดบ่อเติมน้ำขุดบาดาลซื้อรถเย็นไอ้หอยจะส่งเองแม่งก็ตะเวนส่งผักแล้วก็ส่งให้ผมดูภูมิใจมากนี่ครับผักอุ้ยนี่ครับผัก
สุดยอดครับพี่
ลงทุนเสร็จเรียบร้อยแล้ว
เราเข้าตลาดเลยไหม
คิดนี้เลยคราวนี้ไอ้ผักเนี่ยก่อนที่มาทำเวจจี้เนี่ยมันอยู่ shelf life มันได้ สองสามวันปัญหามันคืออย่างนี้มันจะเหี่ยวง่ายถึงแม้ว่าจะใส่ห้องเย็นมาแล้วลำบากนะพี่หอยแม่งแบบเล่กูรู้แล้ววิธีการทำให้ผักมันหวานมันต้องไม่เห็นพระอาทิตย์แรกเพราะฉะนั้นตอนตัดเราต้องตัดตีสี่
ก็เลยต้องเปลี่ยนหน่อย
อ่า ใช่พี่ผมมีเพื่อนทำสวนผักเขาบอกถ้าแบบพระอาทิตย์เริ่มขึ้นไม่ได้พี่ผักขมเลย
ไม่ได้เดี๋ยวพอพอโดนแดดแล้วยางมันออก
แล้วก็อาบน้ำเย็นอาบน้ำเย็นเจี๊ยบเลยนะเข้าห้องเย็นส่งถึงคนกรอบอร่อยแต่ว่าพอทำทั้งปีมาแล้วแม่งกำไรมหาศาลไงกลัวปปงลงไงแม่งได้ตั้ง
อร่อย
หกพัน น่ะ
หกพันล้านเหรอพี่
หกพัน บาท